สวัสดีค่ะ วันนี้กินข้าวเสร็จ มาเดินออกกำลังกาย ตอนแรกว่าจะพากันเดินเข้าป่ามันมืดแล้ว บ่ายสองมืดละ ลงยันกวางมูสช่วงนี้กวางมูสมีลูกหน่อยน้ำกันเลย ย่างพากันย่างตามถนนเอาวนไป อาจจะสั่นนิดนึงนะคะเพราะว่า ไม่ได้เอาไม่ได้ใส่กันสั่นมา นี่เดิน เดินย่อยหลังจากกิน อาหารเลี่ยนๆช่วงนี้กินแต่อาหารฝรั่ง เอ้ย หนาวแล้วมื้อนี้ เริ่มหนาวสององศา หากแต่ว่าปีนี้แปลกประหลาดแปลกประหลาดคักว่ามีหิมะเท่าทุกมื้อนี่ ปกตินี่ท่วมหัวท่วมหางแล้ว อากาศ ตาจะเป็นตั้งไปทั่ว เปลี่ยนแปลงไปทั่ว ขนาดขั้วโลกเหนือเนาะเคยมีหิมะก็ยังไม่มีอยู่ อ้าว ส่งความสุขให้พี่น้องที่ไทยนะคะ คุณ มันสั่นเนาะเออคุณภูเขา ภูเขาจะกั้นขวางหน้า <laughs> ไปแล้วลุง ยังเดินเดินไปแล้ว อ้าวส่งความสุขสวัสดีปีใหม่พี่น้องทางไทยทุกคนนะคะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทั่วทั่วนะคะอยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยเงินทองทุก หวังสิ่งใดก็ให้สมหวังทุกประการทุกผู้ทุกคนนะคะเด้อ ยังไม่ได้ครึ่งทาง เดินมาได้ครึ่งทางมาถึงท่าเรือเฟอร์รี่ เรือกำลังออกไปแล้วพูด พูดเห็นอยู่ไกลๆ ข้ามทางมา เดี๋ยวป้าจะพามาเบิ่ง มองที่ป้าจอด จอดตู้ขายของช่วงหน้าฮ้อน นี่ละ เริ่มค่ำแล้วบ่ายสอง ไม่สองครึ่ง แคมปิ้งลบเบิดแล้วไปซื้อไป เออมองมองบ้านแดงน้อยๆมองข้างหน้าลุงนั่น ที่ลุงจะย่างไปนั่นมอง มองป้าจอด ตู้ขายอาหาร ตรงนี้ก็ มองนี่ก็มองจอดเรือเขาแถวเอ้ยจอดรถ จอดรถค่อยขึ้นเรือ เขาแถวค่อยขึ้นเรือ โอ้ถนนทางเป็นน้ำแข็ง อ่า นี่เกาะป้าได้เป็น มรดกโลกได้ของป้ายุ่น นี่หลัก มรดกโลก ลักษณะเกาะอีเป็นจังซี่ ลักษณะเกาะของป้าอยู่ ป้าอยู่หุ่นสีฟ้าฟ้าปักหมุดอยู่หุ่นแหลมๆเป็นแหลมออกมาอันนี้มองทั้งฝุ่นอีกฝากหนึ่ง ทั้งเป็นตกของเกาะ แล้วมันก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยว นี่มองลุงยืนนั่นมองป้าจอดเรือเอ้ยจอด ตู้ จอดตู้ขายอาหาร ก็สิมีตู้ยาวเจ็ดเมตรเนาะนี่คือตู้คอนเทนเนอร์เจ็ดเมตร กว้างสองเมตร ก็ตีลักษณะอย่างสี่ ไฟน้ำปลากระตอมาจากในบ้านน้อยนี่ บ้านอันนี้มันเป็นอุปกรณ์ที่เขา ใส่ลากเรือขึ้น ใส่ลากเรือขึ้นจากท่า อันนี้ก็อันนี้ก็โค้ง โค้งอันนี้สำหรับลากเรือใหญ่ เรือใหญ่ๆเนี่ย เพิ่นลากขึ้นมาช่วง บางคนเขาก็ลากขึ้นมาช่วงหน้าหนาวเขาก็ลากขึ้น มีทางเป็นคล้ายๆกับ มีล้อให้ลาก คล้ายๆกับล้ออัน ทางรถไฟบ้านเฮาเนาะ อันนี้ก็ ทางลงไป จอดเรือ มีเรือน้อยเรือใหญ่มาจอด มันนี่ก็เป็นแคมปิ้งแคมปิ้งนักท่องเที่ยว ให้ ให้จอดเรือ เย็นโอ้ย มาถอดถุงมือแล้วปวดมือแล้วนี่ โอ้ตะเวนกำลังติตกดิน แต่ส่วนมากช่วงนี้ถ้ามันไม่มีโควิดกับบ้านน้อยๆเลื่อนมือก็ ก็ก็ปล่อยเช่าสำหรับพวกต่างประเทศเนาะพวกส่วนมากกับคนเยอรมันเยอรมนี มาตกป่ามาหาป่า มาหาป่าแล้วก็เอา คนขี่รถมาเด้ สามสี่มือผลค่อยหอดเพิ่นก็สิลากตู้ตู้แช่ฟิตมานำ ใส่ใส่รถลากมา อันนี้บ้าน บ้านรถ นี่ก็ที่ทำการ ที่ทำการอันหม่องจอดเรือเนาะหม่องนี้ มันที่เป็นห้องน้ำน้ำเป็น เป็นครัวน้อยๆ ถ้าแม่นว่าหน้าร้อนนี่แถวนี้ก็มีรถบ้านรถแคมปิ้งอีหยังมาจอดเต็มเลยนี่ พอเขามีไฟมีอีหยังให้พร้อม หม่องเสียบไฟอีหยังให้พร้อมเต็มเลยเนี่ยบ่มีหม่องว่างดอก แล้วก็หม่องนี้ก็เป็นห้องน้ำรวมห้องน้ำสามห้องหม่องอาบน้ำพร้อม แล้วก็มีหม่องซักผ้า ข้างข้างฝั่งทางพู้นที่เป็นประตูขาวๆนั่นก็ เป็นครัวครัวน้อย อัน เพิ่นว่านี่เพิ่นซื่อสัตย์เพิ่นบ่มีคนมานั่งเฮ็ดงานดอก ถ้าแม่นผู้ใดสิมาเช่ากางตุ้งกางเต็นท์หรือว่าเอารถมาจอดซี้ก็ ก็มาเสียบไฟเลยไฟลักษณะจั่งซี้ ใส่แล้วแล้วเพิ่นก็ จะมาซักผ้าซักหยังซี้เพิ่นก็เป็นหยอดเหรียญ ยี่สิบคนสิบคนก็ว่าไป เพิ่นใส่แล้วแล้วอันนี้หม้องเสียบไฟ ใส่แล้วแล้วเพิ่นก็เอาเงินนั่นใส่ซองแล้วก็หยอดหยอดตู้มันสิมีตู้น้อยๆอยู่ทางนั้น เห็นบ่ หยอดใส่ตู้อ่ะ ตู้น้อยๆเห็นบ่ขาวๆนั่น เออ เพิ่นเพิ่นถือใจซื่อกันเนาะเพิ่นบ่อันนี้โอ๊ยบังกล้อง นี่ก็บ้านนี่ก็เป็น บ้านเช่า บ่แม่นบ้านเช่าดอกเป็นบ้าน ชาวประมง ที่ว่าพวกต่างประเทศพวกเยอรมงเยอรมันเพิ่นมาเช่า เพิ่นมาหาปลา โอ้ยลุงย่างไปก่อนแล้ว อันนี้เพิ่นก็สิ ยามเพิ่นระเบิดระเบิดหินระเบิดหยังเพิ่นทั้ง เพิ่นก็สิเอามาตั้งไว้ เอามาวางไว้ยื่นออกไปเป็นกันอันนั้น กันคลื่นทะเลออกมา กันคลื่นทะเลสิเข้ามาอันนี้เรือ ก็เฮ็ดช่องหม้องเรือออกไปหน่อยหนึ่ง ลุงย่างไป โอ้ยเพิ่นอั่นเอาหินวาง ออกไปกันกันคลื่นลมนะคะกันคลื่นอันนั้นฝากทางนี้ก็เป็น ฝากทางนี้ก็อีก ฝั่งซ้ายนี่ก็เป็นหั่นเพิ่นก็เอาหิน มาวางออกไปเบิ่ง ป้าสิพาย่างไปเบิ่ง เพิ่นนี่ มันก็สิเอาหินยื่นออกไป กันคลื่นกันหยังเนาะ เมื่อวานนี่แสงงาม ประมาณอั่นเที่ยงนี่ล่ะหากแต่ว่าป่ามันหนาวหลาย ป้าเลยบ่ได้ออกมา โอ้ใส่ถุงมือกันจักบาทเด้อ แข็งมือแข็งละ ถอดถุงมือ